เบนนีแมคคาทีอดีตสตาฟฟ์โค้ชแฉ สอง จุดอ่อนชี้มีแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ทุ่มเทเต็มร้อย คันปากอยากพูดเบนนีแมคคาทีอดีตสตาฟฟ์โค้ชแฉ สอง พรีเมียร์ลีกอังกฤษบางคนที่ไม่ทุ่มเทเต็มร้อยทั้งในการฝึกซ้อมและตอนลงสนามแข่ง เป็นที่เข้าใจกันว่าเบนนีแมคคาทีอดีตดาวยิงคนดังชาวแอฟริกาใต้เข้ามารับงานเป็นทีมงานสตาฟฟ์โค้ชของเอริกเทนฮากเมื่อ สอง ปีที่แล้วก่อนที่ตอนนี้จะอำลาทีมไปเนื่องจากต้องการยกระดับในการก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือในอนาคต ซึ่งตัวเขาเห็นเรื่องราว ซึ่งทางเบนนีแมคคาทีออกมากล่าวถึงยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์หลังเพิ่งปราชัยคาบ้านต่อสเปอร์ศูนย์ถึงสามจนจมอันดับที่ สิบสาม ในลีกกว่าถ้าเป็นในเชิงแท็กติกเขาอยู่ในระดับท็อปแต่ดูเหมือนว่าเขาจะขาดไฟในการเป็นนักสู้และ passion แห่งชัยชนะด้วยการที่ในโลกฟุตบอลสมัยใหม่นักเตะต้องการเห็น passion จากโค้ชมากขึ้น ผมคิดแบบนี้นะเพราะมันรู้สึกว่าโค้ชจะอยู่เคียงข้างพวกเขา ส่วนของนักเตะถ้าผู้เล่นบางคนมีทัศนคติแบบเดียวกับบรูโน่เฟอร์นันเดสหรือดิโอโกดาโลจะทำให้ทีมเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้มากกว่านี้ พวกเขาทั้งคู่ลงซ้อมด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจสุดๆแต่กลับมีบางคนไม่ทำแบบนั้น ทั้งในสนามซ้อมหรือแม้แต่ในเกมการแข่งขันจริงมันย่ำแย่มากแย่มาก